สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกชมน สอนสัง กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนวัดประดู่หอมเหลืออุทิศ วันนี้จะมาถ่ายทอดพลังเล็กสร้างอนาคตค่ะ ภัยคุกคามโควิดอยู่ใกล้ตัวเรามากนะคะ หนูมีกำลังใจเล็กๆ และการชี้แนะให้นะคะ หนึ่ง ล้างเจลทุกครั้ง เมื่อออกจากบ้านหรือไปไหนไกล สอง ออกกำลังกายบ่อยๆ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง สาม ใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน สี่ ไม่มั่วสุมกับคนอื่นถ้าไม่จำเป็น สุดท้ายนี้นะคะ หนูขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ